ต่อไปนี้เป็นประโยชน์ 20 ประการของอโวคาโดโดยละเอียด 1. อุดมไปด้วยสารอาหารอโวคาโดเต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็น รวมถึงวิตามิน เช่นวิตามิน K C E และวิตามิน B หลายชนิด แร่ธาตุ โพแทสเซียม และโฟเลต และเส้นใย 2. สุขภาพหัวใจดีต่อสุขภาพหัวใจเนื่องจากมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวในปริมาณสูง ซึ่งสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีได้ 3. การควบคุมน้ำหนักเส้นใยของอะโวคาโดและไขมันที่ดีต่อสุขภาพช่วยให้คุณรู้สึกอิ่ม และช่วยควบคุมน้ำหนัก 4. สุขภาพทางเดินอาหารใยอาหารในอะโวคาโดสนับสนุนสุขภาพทางเดินอาหารโดยส่งเสริมการเคลื่อนไหวของลำไส้เป็นประจำ 5. สุขภาพดวงตาประกอบด้วยลูทีนและซีแซนทีนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพดวงตา และอาจลดความเสี่ยงของจอประสาทตาเสื่อมตามอายุ 6. สุขภาพกระดูกอะโวคาโด มีวิตามินเคซึ่งมีความสำคัญต่อสุขภาพกระดูกและการดูดซึมแคลเซียม 7. ต้านการอักเสบสารประกอบบางชนิดในอะโวคาโดมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ซึ่งอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังได้ 8. สุขภาพผิวไขมันที่ดีต่อสุขภาพและวิตามินอ ีในอะโวคาโดสามารถช่วยให้ผิวแข็งแรงได้ 9. การป้องกันมะเร็ง การศึกษาบางชิ้นชี้ให้เห็นว่าการบริโภคอะโวคาโดอาจลดความเสี่ยงของมะเร็งบางชนิด เช่นมะเร็งในช่องปากมะเร็งเต้านมและมะเร็งต่อมลูกหมาก 10. การควบคุมน้ำตาลในเลือดเส้นใยและไขมันที่ดีต่อสุขภาพในอะโวคาโดสามารถช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ 11. โภชนาการสำหรับการตั้งครรภ์อะโวคาโดอุดมไปด้วยโฟเลตซึ่งมีความสำคัญต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์ 12. เสริมภูมิคุ้มกันวิตามินซีในอะโวคาโดมีบทบาทในการเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง 13. ช่วยในการดูดซึมสารอาหาร ไขมันในอะโวคาโดสามารถเพิ่มการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่น A D E และ K 14. ลดความเสี่ยงของโรคเมตาบอลิซึมการบริโภคอะโวคาโดอาจลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเมตาบอลิซึม ซึ่งรวมถึงโรคอ้วนความดันโลหิตสูงและน้ำตาลในเลือดสูง 15. อารมณ์ดีขึ้นไขมันที่ดีต่อสุขภาพเชื่อมโยงกับอารมณ์และสุขภาพจิตที่ดีขึ้น 16. การล้างพิษตามธรรมชาติอะโวคาโดสนับสนุนตับในกระบวนการล้างพิษตามธรรมชาติ 17. การต่อต้านวัยชราสารต้านอนุมูลอิสระในอะโวคาโดสามารถช่วยต่อต้านสัญญาณแห่งวัยชราได้ 18. บรรเทาอาการภูมิแพ้อะโวคาโดอาจช่วยลดความเสี่ยงขององค์การแพ้และโรคหอบหืดได้ เนื่องจากมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ 19. การบริโภคสารอาหารที่ดีขึ้น การเพิ่มอะโวคาโดในอาหารของคุณสามารถช่วยให้คุณได้รับสารอาหารจำเป็นที่หลากหลาย 20. อร่อยและทำเมนูได้หลากหลาย สุดท้ายนี้อะโวคาโดก็อร่อยและสามารถนำมาใช้ในอาหารได้หลากหลาย ตั้งแต่สลัดสมูทตี้ไปจนถึงแซนด์วิช แม้ว่าอะโวคาโดจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย แต่สิ่งสำคัญคือต้องบริโภคอะโวคาโดในปริมาณที่เหมาะสม